ไลฟ์อัปเดตสต็อกสินค้านะครับผมแล้วก็มาแนะนำร้านด้วยนะครับผมเพราะว่ามี FC หลายท่านนะครับ อยากจะให้ ไลฟ์ให้ดูที่ร้านนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่องจะเจอแค่รีวิวรถแต่ละรายคันนะครับผมวันนี้ผมก็บ่ายๆวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ก็มาไลฟ์อัปเดตสต็อกสินค้านิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้รถร้านเรามีคันไหนบ้างมีแบบไหนบ้างนะครับ และคันไหนติดจองคันไหนพร้อมขายนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวถ้าเข้ามาแล้วนะครับ เสียงชัดไม่ชัดยังไงรบกวนแจ้งผมด้วยนะครับผม กด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับ ส่งสัญญาณให้ผมหน่อยก็ดีนะครับ ใส่เลข1เลข5เลขอะไรคอมเมนต์มาเลยก็ได้นะครับ ให้มาดันฟีดให้หน่อยนะครับผม พี่ๆ FC ครับผมรบกวนด้วยนะฮะ นี่นะฮะ วันนี้ผมก็พามาเดินดมชมสต็อกสินค้าของร้านเรานิดนึงนะครับผม เริ่มจากรถคันที่พร้อมขายก่อนแล้วกันนะครับผมคันที่พร้อมขายก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้คือ Jazz GE นะครับผม Jazz GE 2มือในเล่มญาติกันนะครับผมรถเจ้าของเป็นอดีตพยาเป็นเจ้าของเดิมเป็นคุณพยาบาลนะครับผมคันนี้ล้างสปาไปแล้วนะครับ เก็บงานไปแบบจุใจเลยนะครับ มีคลิปลงไปแล้วนะครับ คลิปตัวเต็มแล้วก็คลิปตอนสปาถอดซักถอดฟอกมีไปให้แล้วด้วยนะครับผม สีใหม่ทั้งคันฟิล์มใหม่ทั้งคัน ช่วงล่างใหม่โช้คใหม่นะครับ ที่ทำใหม่บิ้วใหม่นะครับล้อยางจัดทรงลงล้อให้อย่างดีนะครับผมแล้วก็ซีลต่างๆในห้องเครื่องเก็บให้หมดแล้วนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลย ปี 2009 Jazz GE 189,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่อาจจะต้องมีเงินดาวน์สักเล็กๆน้อยๆประมาณ 20,000 บาทนะครับผม ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับผมสำหรับ Jazz GE นะครับผม วัยรุ่นชอบเลยนะครับ สีขาวอย่างสวยเลยนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้นะครับที่พร้อมขาย แล้วก็ คันนี้นิสสันอเมร่ามือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับที่พร้อมขายคือทุกคันในนี้พร้อมขายหมด แต่ที่ผมบอกพร้อมขายคือผมสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันที่ผมสปาให้เรียบร้อยแล้ว ผมจะแจ้งว่าคันไหนที่พร้อมขายแล้วก็มีคลิปตัวเต็มลงไปในช่องแล้วนะฮะ คันนี้นิสสันอเมร่าปี2สักครู่นะครับ ปี 2012 นะครับผมมือเดียวป้ายแดงออกห้าง rack ใหม่ทำโช้คแล้วเซ็ตช่วงล่างแล้วนะครับ สีเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผมนี่นะฮะ149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทนะครับผม แล้วก็ส่วน Vios คันนี้รอสปานะครับ เก็บช่วงล่างเก็บสีใหม่ทั้งคันไปแล้วนะครับผมปี 2013 มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ราคาเปิดที่ 229 นะครับ 229,000 บาทนะครับผมเป็นตัว 1.5e ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนี่นะฮะคันนี้นะครับ ตอนนี้มันเก็บสีเก็บทุกอย่างเสร็จหมดแล้วมันเหลือแค่งานสปาอย่างเดียวนะครับผมช่วงนี้อย่างที่ผมบอกฝนตกบ่อยนะครับ มีคิวสปาทุกวันนะครับผมตอนนี้เรากำลังสปาออติสอยู่คันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ให้ตากล้อง ไล่จากตรงไหนก่อนดี ไล่จากตรงนี้ไปฝั่งนู้นไล่จากข้างนี้ไปข้างในก่อนก็ได้ครับ ผมเดินตามไปนะฮะ กล้องแผ่นไปนะฮะ ไล่ไปข้างในครับทีละคัน คันนี้พร้อมขายแล้วนะครับออติสปี 2010 1.8 ตัว G นะครับผม2มือในเล่มแก๊สเพิ่งติดนะครับมี LPG ด้วยนะครับแก๊สเพิ่งติด 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทบางคนถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมปี 10 จริงๆยังจัดได้นะครับแต่ด้วยเนื่องจากว่ามันติด LPG นะครับไฟแนนซ์ ยอดจะไม่ค่อยดีนะครับผมลองมาคุยกันนะครับลองมาคุยกันนะสำหรับใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับผมแต่ถ้าไปเงินสดก็ดีนะครับผม 179,000 บาทนะครับผมกับออติส 1.8 ตัว G เดี๋ยวผมเดินไปเอากุญแจแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นทิ้งไว้นะครับผมเดินไปเอากุญแจแล้วผมเปิดให้ดูดีกว่า ไล่ดูไปทีละคันเลยนะครับผม ไล่ไปดูทีละคันเลยดีกว่า125นะครับ125นี่นะครับคันนี้สปาหมดแล้วนะครับมี LPG 2มือในเล่มญาติกันมีประกันชั้น2บวกยาวยันถึงประมาณกาเดือน8ปีหน้าหรือเดือนประมาณนั้นนะฮะเดือน8ปีหน้าเลย สิงหาปีหน้าเลยนะครับ2บวกหรือ3บวกนี่แหละครับประกันมีครบเลยนะครับ เอกสารมีครบพร้อมโอน นี่นะฮะ รถเก็บรายละเอียดหมดแล้วนะครับผมสปาหมดแล้วภายในสะอาดสะอ้านนะครับช่วงล่างนิ่มเงียบรถที่บอกเก็บงานทุกคันนะครับขับขี่ไม่มีดังนะครับแอร์ต้องเย็นนะครับขับต้องไม่สั่นนะครับต้องไม่ดังนะฮะช่วงล่างต้องโอเคพร้อมใช้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับผมนี่นะฮะ สีก็ต้องสวยนะครับสีต้องประมาณ 80% ขึ้นนะครับถ้าคันไหนสีไม่สวยผมสั่งส่งเก็บสีอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ คันนี้ยาริสปี 2010 นะครับ 1.5 ตัว E รอสปานะครับผมรอสปาผมเก็บช่วงล่างเก็บอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือรอสปาอย่างเดียวนะครับผม นี่นะฮะคันนี้ 169,000 บาทเหมือนเคยนะครับผม 169,000 บาทเหมือนเคย นะฮะแล้วก็ คันนี้เป็นยาริสปี 2014 หรือ 13 นี่นะฮะ ครับยาริสนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม อดีตเจ้าของ คือคุณครูสาวแสนสวยนะครับผมนี่นะฮะแกออกรถใหม่แล้วนะครับผมก็เลยนำรถคันนี้มาขายนะครับผมได้รถปีใหม่ๆไม่แสนกว่าโลราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาทนะครับสปาให้แล้วชุดใหญ่นะครับผมนี่นะฮะแอร์แบ็ก ABS ครบๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม นี่นะฮะสปาให้แล้วนะครับผม นี่นะฮะร้านเราสะอาดสะอ้านอยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับคุณภาพมาก่อนนะครับผมเรื่องราคาเราเป็นรองนะฮะ ตัวเรื่องราคาเราไม่เน้นนะครับเราเน้นคุณภาพเป็นหลักนะครับผมเราไม่ได้ขายแพงที่สุดนะครับแต่คุณภาพเราต้องเป็นที่สุดนะครับผมนี่นะฮะ ลองดูนะครับลองดู รายอัปเดตนะครับใครที่สนใจก็ 249,000 บาทได้ Eco Car 1.2 ไปใช้งานนะครับผม แฮชแบ็ก5ประตูนะครับสีสันสวยงามนะครับผม เนี่ยฮะตัว E ปกติจะเป็นล้อกระทะเราเปลี่ยนล้อแม็กให้ด้วยนะครับผมยางก็ปี 23 นะฮะ รถผสมภาษีไม่ขาดนะครับมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานทุกคันนะครับพร้อมใช้งานแล้วก็คันนี้ปี 2012 นะครับตัวท็อปสุดนะครับผมสำหรับมิตซูบิชิมิราจนะครับผมสองมือในเล่มญาติกันเหมือนเดิมนะครับสองมือในเล่มญาติกันเหมือนเดิมนะครับมิตซูบิชิมิราจเจ้าของเก่าเพิ่ง service มา 70,000 บาทก่อนที่จะนำมาขายอย่างที่ลงคลิปไปเขาเข้าใจผิดว่าการเก็บงานก่อนขายจะได้ราคานะครับผมนี่นะฮะมีประกันครบแล้วก็มี ยางก็เป็นยางใหม่นะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับผมปีใหม่ๆเลยนะครับผมใช้งานยาวๆสบายๆเลยนะครับผมคันนี้เป็นตัวท็อปมีจอเดิมมาจากโรงงานเป็น navigator นะครับผม นี่นะฮะกุญแจแบบ keyless push start นะครับผมสวยงามนะฮะ นี่นะฮะแล้วก็2คันในตำนานนะครับ2คันในตำนานนะครับ Suzuki Swift มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ Suzuki Swift มือเดียวป้ายแดงออกห้างในไลน์นี้ใครจบนะครับผมให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ1เอาไปเลยผมเปิดไว้ 179,000 บาทวันนี้ผมลดให้เลย 10,000 บาทอ่ะผมยอมขาดทุนเลย เหลือ169นะครับทุนเก่านะครับคันนี้เป็นทุนเก่านะครับไม่ได้แพงหรอกครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่แสนกิโลนะครับใครอยากได้คันนี้ถ้าดูในไลน์นี้มาบอกว่าดูจากไลน์มานะครับผมให้ไปเลย 169,000 บาทยอมขาดทุนลดไปเลย 10,000 บาท คันนี้ออติสปี 2013 1.6 ตัว G เก็บงานเก็บรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับพร้อมใช้นะครับคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับผมคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ผมเปิดไว้219สำหรับจัดไฟแนนซ์นะครับผมให้ไปเลยฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีค่าจัดฟรีทุกๆอย่างนะครับผมแต่ถ้าซื้อเงินสดผมให้ไปเลยโปรในไลน์นี้นะครับไม่เก็บแล้วนะครับโปรในไลน์นี้ไม่เก็บแล้วนะครับ 198,000 บาท 198,000 บาทผมลดไปเลยในไลน์นี้นะครับใครดูไลน์นี้แล้ว เห็นคลิปนี้เห็นคันนี้มานะครับทะเบียนนะฮะ9365บอกออติส 1.6 ตัว G ปี 2013 ใครซื้อเงินสดผมให้ไปเลยนะครับวันนี้นะฮะภายในไลน์นี้ผมให้ไปเลย 198,000 บาท จัดโปรให้2คันสวิฟเอาไปเลย 169,000 บาทเครื่อง 1.5 ปี 2010 นะครับผมนี่นะฮะเรียบๆนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้ตากล้องมารบกวนตากล้องเลยนะฮะ เปิดให้ดู สวิฟ สงสัยแบตจะหมดแล้วนะครับ โอเคแบตไม่หมดผมกดผิดอ่ะสวิฟผมเปิดให้ดูเลย เนี่ยเบาะหนังเนี่ยสวยๆงามๆเลยนะตัวท็อปพวงมาลัย multifunction นะครับผมภายในใสๆกิ๊กๆนะครับถอดซักถอดฟอกถอดสปาชุดใหญ่ให้แล้วนะครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม นี่นะฮะเอาไปเลย 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทนะครับผม นี่นะฮะอยู่ไม่ไกลส่งให้ฟรีด้วยนะครับอยู่ไม่ไกล100 โลจากร้านส่งให้ฟรีด้วยอ่ะแถมให้ทุกๆอย่าง นี่นะครับแถมให้ทุกๆอย่าง แล้วก็ มาถึง ออติสนะครับออติส ออติสกุญแจอยู่ไหนนะ เดี๋ยวให้ดูออติสคันนี้ด้วย ไม่ได้ล็อกโอเค เปิดดูแล้วครับเนี่ยใสๆกิ๊กๆเลยนะครับเอาไปเลย 198,000 บาทเฉพาะในไลฟ์นี้นะครับ 198,000 บาทเฉพาะในไลฟ์นี้จัดให้เลยครับผมจัดให้เลย นี่นะฮะ Airbag ABS ครบๆนะครับภายในสวยงามนะครับสีใหม่ทั้งคันช่วงล่างใหม่โช้คใหม่นะครับผม จัดให้เลยนะครับเบาะภายในไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับฟื้นฟูทำสปาแล้วก็ซ่อมบำรุงให้หมดแล้วนะครับผมเก็บงานทุกจุดนะครับผม นี่นะฮะเบาะไม่ใช่สักแต่ว่าพ่นนะครับอันไหนชำรุดยังไงเปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนหนังต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมนี่นะฮะเก็บงานเก็บรายละเอียดให้มันใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับผม นี่นะฮะ อ๋อพอดีมีลูกค้ามาหน้าร้านพอดีเลยครับ นี่นะครับ นี่มีลูกค้ามาหน้าร้านพอดีเลยครับ พอดีมีลูกค้าพอดีผมไลฟ์อยู่ครับ เอาน้าดูตามสบายเลยครับน้าดูคันไหนครับดูวีออส เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ ผมไลฟ์อัปเดตสต็อกก่อนอยู่ครับพี่ดูเปิดดูได้เลยครับคันดำอะฮะ เปิดดูได้เลยครับคันดำ นี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับถ่ายให้ดูเรียวๆเลยนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับผม ยาริสปี14นะครับ 1.5 1.2 ตัว G นะครับผม 249,000 บาท 249,000 บาทนะครับผมรอสปานะครับเชฟโรเลตนะครับ599นะครับเชฟโรเลต599นะครับผมมือเดียวป้ายแดงออกข้างเครื่อง 1.6 แล้วก็ยาริสตัวนอกนะครับผมยาริสตัวนอกเครื่อง 1,000 ซีซีนะครับรอสปาเหมือนกันนะครับ 139,000 บาทนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะมี นิสสันมาร์ชปี 2013 สีบอลเงินนะครับสีบอลเงินปี 2013นิสสันอาเมร่าครับโทษทีครับนิสสันอาเมร่าปี 2013 นะครับคันนู้นนะครับ อยู่ที่ 139,000 บาท Vios 139,000 บาทปี 09 มีแก๊สครับปี 09 มีแก๊ส Vios ปี 09 มีแก๊สนะครับ Vios ปี 09 มีแก๊ส นะฮะ สักครู่นะครับนะ ปี 09 มีแก๊สแล้วก็ Vios คันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างเหมือนกันนะครับปี 05 79,900 บาทไม่เคยแก๊สนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับผมเหลือฝั่งนี้ก็มี Civic FB Boy นะครับผม 259,000 บาทรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างคันนี้ที่บอกไปนะครับเจ้าของเก่าเก็บมาแบบโคตรเยอะก่อนขายแบบทำมาให้ทุกอย่างเติมมันให้เต็มถังเปลี่ยนยางให้ต่อประกันชั้นหนึ่งให้นะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกเข้าศูนย์ให้ก่อนขายด้วยโอ้โหไม่รู้จะ perfect ไปไหนนะครับคันนั้นคันนี้ปี 2009 นะครับ 1.8 ตัว E นะครับ 1.8 ตัว E รอสปานะครับผม 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท แล้วก็ มีคันนี้นะครับ Honda Jazz นะครับผมเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะฮะ รถมีประกัน2บวกด้วยนะครับถึงปีหน้าเลยมือเดียวป้ายแดงออกห้างปี 2005 นะครับผมเปิดเล้าๆไปเลย 109,000 บาทนะครับใครบอกคันที่แล้วแพงนะครับคันนี้จัดให้เลยครับ 109,000 บาทรถพร้อมใช้งานนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างขายให้นะครับพรุ่งนี้ล้างให้นะครับ พรุ่งนี้ล้างให้ขัดไฟหน้าให้นะครับผม นี่นะฮะ ใครเห็นคลิปแล้ว ใครเห็นไลฟ์แล้ว อยากจับอยากจองสามารถจองได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ ออติสนะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้างปี 14 ปี 14.15 1.8 ตัว E นะครับ มี LPG ด้วยนะครับผม รื้อซักให้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรื้อซักให้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องรื้อเม็ดองเม็ดอาร์คดูนะครับหรือผมให้ดูแล้วนะครับ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพี่ก้อนพี่จมน้ำแน่นอนนะครับ อาร์คเดิมทุกอย่างกาวเกลเดิมทุกอย่างนะครับ ผมนี่นะฮะทำให้ดูแบบนี้เลยนะฮะถอดซักถอดฟอกตามมาตรฐานของร้านเรานะครับทำแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะถอดเบาะถอดซักนี่นะครับพลาสติกนี่นะครับ เราถอดหมดเลยนะครับ เห็นน่าจะเห็นคลิปหลายคันแล้วนะครับ เราทำแบบนี้ แทบจะทุกคันเลยนะครับนี่นะฮะถอดซักถอดล้างถอดหมดนะครับ เบาะเบอะที่ขาดนะครับเบาะที่เบอะที่ขาดนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณมาซื้อรับรองไม่ต่างจากป้ายแดงเลย มีตำหนิเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือสองก็มีตำหนิกันบ้างนะครับ ผมนี่นะฮะ ก็วันนี้วันอาทิตย์บ่ายๆเบาๆนะครับ ผมยังไงก็ฝากร้านเล็กๆของ IZE USED CAR ไว้ด้วย จะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดจะอะไรนะครับ อยากได้คันไหนชอบถูกใจคันไหนเห็นไลฟ์ดีแล้วโทรคุยกันได้นะครับผมยังไงผมต้องขอตัวต้อนรับลูกค้าก่อนนะครับ มีลูกค้ามาหน้าร้านนะครับ เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มัดจำแล้วได้รถแน่นอนตรงไปตรงมานะครับ นี่นะฮะ ใครอยากได้ก็ฝากกันไปด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ